อยากได้ทรงนี้ใช่ไหมวันนี้
ครับ
โอ้ยเฮ้ย ขอเบิ้งหน่อยขอเบิ้งหน่อย ลองหน้ากันเหมือนเขาไหม คล้ายๆคล้ายๆอยู่ อ่ะโอเค เราก็ มาขึ้นทรงกันตัด ปลายครับช่วงนี้ตัดปลายครับ แต่งหน้าก่อนนะครับแต่งหน้าให้มันคล้ายๆเขาก่อนครับเดี๋ยวเราตัดทีหลังครับแต่งหน้า นี่ช่างก็จะหาทรงก่อนนะครับผมจะใช้ กรรไกรตัดทิ้งก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ผมน้องก็หนามากนะครับเราก็ใช้กรรไกรขึ้นทรงกันก่อนครับวันนี้ ตัดออกให้หมดนะครับให้มันเป็นทรงตัด จะได้เห็นรูปทรงนะครับผมตอนนี้เราก็ ตัดทิ้งไปก่อนครับ ยังไม่มีการแต่งทรงนะครับ ลูกค้าก็รอคนหนึ่งนะครับจ้วนะครับคนนู้นครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ขึ้นทรงกันก่อนนะครับผมตัดทิ้งก่อนครับผม ยังไม่ได้หาทรงครับตัดทิ้งเดี๋ยวครับเคลียร์พื้นที่นะครับตอนนี้ ขั้นตอนเคลียร์พื้นที่ครับ หนามากครับตัดทิ้งไปก่อนนะครับผม ยกขึ้นตัดก่อนนะครับตัดทิ้งก่อนนะครับ ลูกค้าก็จะเอารูปมาให้ดูนะครับทรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสไตล์รองทรงสูงข้างบนหน้ามานะครับข้างๆเราก็จะตัด ทิ้งก่อนครับ ไปดูงานก่อนครับช่วงนี้ครับผม หลังจากเราใช้ กรรไกรตัดทิ้งก่อนเราก็จะมาฝั่งนี้ก็จะนะครับกรรไกรก่อนนะครับผม ให้มันเห็นทรงพอคร่าวๆก่อนครับ ก็ไถเลยครับผมน้องมันหนานะครับแบตเตอรี่อาจจะไม่เข้านะครับตอนนี้ครับผม คลิปนี้เราก็ลงยาวๆกันนิดนึงนะครับผมเราจะตัด ตอนนี้ก็ใช้กรรไกรก่อนนะครับ ตัดทิ้งก่อนครับผม ตัดทิ้งก่อนนะครับไม่ต้องไปหาทรงครับตัดทิ้งให้ก่อนนะครับ ให้ผมมันเบาเบาบางๆลงนะครับผมจะได้ตัดง่ายๆนะครับผม แล้วก็แต่งทรงแต่งอะไรกันอีกนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้กรรไกรมืออยู่ครับผม อันนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับผมเราจะตัดเป็นทรงนะครับตอนนี้เราก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้แบตเตอรี่นะครับผมนี่ก็คือแต่งแบบตัดเคลียร์ผมไปออกบางส่วนนะครับ ตัดหน้ามาไปเลยครับ ไม่ต้องการสั้นมากเท่าไหร่ครับเอาหน้ามาไปก่อนครับ เดี๋ยวเล็งที่หลังนะครับผมตัดทิ้งไปก่อน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดข้างขึ้นอีกนะครับผม ใช้ฟัน อันนี้ก็เปิดด้วย ปัตตาเลี่ยนนะครับผมโยกคันลงนะครับผมใช้โยกไอ้ฟันปัตตาเลี่ยนลงนะครับผมแล้วก็เปิดขึ้นเลยนะครับ เปิดยาวๆไปเลยครับผม ขึ้นทรงให้รอบๆหัวก่อนนะครับ น้องก็เอาทรงผมมาให้ดูนะครับผม แคปหน้าจอมานะครับ ไปหามาจากไหนไม่รู้ครับเราช่างเราก็ตัดเราเป็นช่างเราก็ตัดตามใบสั่งนะครับผมตัด ตอนนี้เราขึ้นทรงอยู่ครับขึ้นทรงข้างบนนะครับผมรอบๆหัวนะครับ ขึ้นทรงให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เราขึ้นทรงไปก่อนครับรอบๆหัวให้ไถให้มัน เท่าๆกันนะครับผมจะได้ออก งานจะได้ออกมาดีนะครับ ก็ไถไม่เท่ากันเวลาเราแต่งมันก็จะไม่สวยนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นทรงกันรอบหัวไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับขึ้นทรงให้เรียบร้อย หลังจากไถเสร็จก็ใช้หวีเล็กนะครับลองช่วงบนนะครับผมแต่งตีนผมนะครับ ให้มันดู balance กันนะครับให้ดูเข้าๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้หวีเล็กนะครับแต่งนะครับ แต่งให้มันเข้ากันนะครับข้างบนนะครับให้มันไป balance กันข้างบนนะครับให้มันดู เรียบร้อยนะครับผม แต่งตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ ไล่ขึ้นไปนะครับให้มันกลมกลืนกันนะครับผมงั้นก็จะเป็นขอบนะครับเราต้องแต่งขอบให้มัน เข้ากันครับก็ใช้หวีเล็กนะครับใช้ปลายหวีนะครับจิกลงนะครับแล้วก็สะบัดนะครับ เราจะใช้ ปัตตาเลี่ยนใช้ข้างเดียวนะครับผมซ้ายมั่งขวามั่งนะครับผมใช้ข้างปัตตาเลี่ยนนะครับเราไม่ได้เต็มใบมีดนะครับ แต่งนะครับใช้มุมปัตตาเลี่ยนนะครับผมจิกลงไปนะครับ เพื่อแต่งทรงให้มันสวยงามนะครับให้มันดูกลมกลืนกันครับดูกลมกลืนดูมีมิตินะครับเงานะครับผม ถ้าเราไม่แต่งข้างเลยแต่งที่เราไถขึ้นมันก็จะเป็นคล้ายๆทรงสมัยก่อนนะครับกระโปรงงุมหัวนะครับเขาเรียกกระโปรงงุมหัวนะครับเป็นขอบๆนะครับเราก็ต้องแต่งให้มัน balance กันนะครับ ให้มันกลมกลืนกันครับตรงไหนไม่ดีก็ใช้ปัตตาเลี่ยนจิกออกนิดนึงครับผมเพื่อแต่งจอนแต่งอะไรนะครับ มุมจอนเราจะไว้ดำนิดนึงนะครับเพื่อไว้กันนะครับมันจะได้ออกมาดีนะครับออกมาสวยงาม ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ดูงานไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็ใช้หวีเล็กแต่งทรงนะครับผมแต่งตรงไหนไม่นวลตรงไหนดูไม่เข้ากันนะครับเราใช้ กลางๆหวีนะครับเพื่อจะไล่ขอบให้ขึ้นข้างบนนะครับ ก็ใช้ปลายหวีมากเดี๋ยวมันจะบางเกินนะครับเราใช้กลางๆหวีนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับไล่เฟดขึ้นไปนะครับ เฟดยกนะครับผม ใช้หวีเล็กนะครับลองให้ทั่วหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตีนตรงที่เรานี่ครับข้างล่างนะครับผมจะให้ดูเป็นทรงนะครับผมจะเป็นรองทรงสูง สั้นๆนะครับผมกันหน้าม้านะครับประมาณนี้นะครับทรงผมก็ เดี๋ยวเราจะมา ตัดข้างล่างออกนะครับผม
ไม่เป็นไรทัน มันเพิ่ง10เอง3:10กว่า
ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับไถขึ้นเลยนะครับผม แต่งให้มันจอนนวลๆนะครับไถทิ้งไปเลยครับ
แล้วก็จะไป นั่งเล่นท่าดินแดงกัน
พอเราแต่งข้างบนเรียบร้อยครับมันก็จะได้ไป balance กันข้างบนพอดีนะครับผม ไล่ให้สุดไล่ให้ทั่วหัวนะครับไถทิ้งไปเลยครับผมข้างล่างช่วงล่าง นะครับจะได้เป็นทรงนะครับผม ก็ครับตัดผมก็สุดใครสุดมันนะครับช่างก็อาจจะแต่ละคนตัดได้เหมือนกันนะครับผม ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บตีนผมให้หมดนะครับผมขนองขนอ่อนนะครับเอาให้หมดนะครับ เกลี้ยงนะครับ ก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะครับผม เก็บตีนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทำรายการกันกันต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ดูงานไปก่อนนะครับ พอเราแต่งทรงเสร็จเราก็จะกันขอบนะครับกันขอบบนนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เราใช้ กรรไกรกันนะครับอาจจะไม่เท่นะครับเราต้องใช้ปัตเตอร์เล่นกันขอบอีกทีนะครับจะได้ จอนได้สวยโค้งได้สวยนะครับ ตอนนี้ก็ทำรายการกันกันก่อนครับกันตีนผมนะครับเดี๋ยวใช้ลงใบมีดอีกทีนะครับเพื่อสร้างความละเอียดนะครับนี่เราก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็ลูกค้าเอามาครับทรงนี้นะครับ ลองทรงสูงข้างบนหน้ามานะครับ แบบคล้ายๆนักเรียนนะครับ ลูกค้าก็บอกว่ามันหน้าร้อนนะครับช่วงนี้ก็มันลำบากนะครับ เวลาไปไถที่ไถไรนะครับเป็นเรื่องไปดึงน้ำนะครับมัน ค่อนข้างลำบากนะครับเราก็จัดไปเลยครับผม ตามที่เขาสั่งนะครับเราก็จะ ตัวนี้ก็กันขอบครับกันจรให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะลงใบมีดอีกทีนะครับผม เพื่อให้มันแจ่มขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็คือปานกลางนะครับยัง ต้องไปเล็งทีนะครับมันจะดูดีไม่ดีนะครับผมเราต้องกันให้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ลงใบมีดนะครับ ลงตาม นะครับ ที่เรากันไว้ขอบกันขอบเรียบร้อยนะครับ เรากันตามรอยนะครับ ผมก็จะง่ายนะครับ งานเราก็จะไวขึ้นนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับกันเสร็จเรียบร้อยครับ
ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ลองทรงสูงหน้ามานะครับ ข้างบนไว้ถุยนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมลูกค้าก็โอเคนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ จะได้มีทรงเท่ๆใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ผมช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ FC นะครับ ทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ช่างก็มาตัดลองทรงวันนี้นะครับลองทรงสูงให้ดูนะครับ ผม สไตล์หน้ามานะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ